ตื่นเช้ามาทำงาน กลับถึงบ้านก็มีปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย ค่าต่างๆในร่างกายพวกความดันเบาหวานเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็ไม่รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต จุดเปลี่ยนมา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  ล้มโดยไม่รู้สึกตัว ล้มเหมือนต้นไม้ล้มมา ฟาดชักโครก มันมีความคิดหนึ่งที่เกิดมาเกิดขึ้นมาระหว่างที่นอนที่เตียงโรงพยาบาลคือ เงินที่เก็บมาเท่าไหร่ในชีวิต เอาไปให้หมดเลยนะขอมีโอกาสครั้งหนึ่งลุกจากเตียงนี้ให้ได้ จะขอปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ตัดสินใจไปว่าจะทำอะไรดีให้ร่างกายมันดีขึ้นแต่เนื่องจากตัวเองไม่มีไม่ได้มีพื้นฐานของกีฬาอะไรเลย เอานี่แหละเอาวิ่งนี่แหละ วิ่งคนเดียวเลยวิ่งที่สวนรถไฟ ก็ลองวิ่งดูก็วิ่งปรากฏว่าไปได้แค่ประมาณสี่ร้อยเมตร แล้วก็ไปต่อไม่ไหว เพราะว่ามันหายใจไม่ทัน แล้วแล้วแล้วเสียใจมากแล้วระหว่างนั้นก็ทรุดลงไปเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่งแผลสดอะแล้วออกมามันมันเป็นการพิสูจน์ว่าตัวเราสุขภาพไม่ดีจริงๆบอกเขาไม่อะไรพรุ่งนี้มาใหม่ ไม่เป็นไรวันที่สามมาอีกสี่มาอีกห้ามาอีกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือเฮ้ยระยะหอบมันไกลขึ้น มันคือการปรับปรุงของร่างกายมันคือการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแต่ก่อนครั้งแรกเราวิ่งเราหอบที่สี่ร้อยเมตร พอผ่านอาทิตย์หนึ่งมาไปหอบที่ห้าร้อยเมตรนี่คือกำลังใจเล็กๆนะครับทำให้เรารู้สึกเฮ้ยมันคือการพัฒนาของร่างกาย ก็ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่ง มีประมาณสักสามเดือน สามารถวิ่งจบได้ สองจุดห้า กิโลเมตร รอบสวนรถไฟ ดีใจมากดีใจมากๆวันนั้นร้องไห้เลยมันเหมือนมาราธอนแรกในชีวิตนะตอนนั้นน้ำหนักเริ่มต้นประมาณหนึ่งร้อยห้ากิโลกรัมนะครับลงมาเรื่อยๆมันก็ค่อยมาที่ step อะมาที่เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็เพิ่มระยะการวิ่งขึ้นเรื่อยๆ อาหารการกินเราก็ดูแลตัวเองมากขึ้น ทานข้าวน้อยลงอะไรน้อยลงเพราะว่าตรรกะของของของความคิดมันเปลี่ยน ระหว่างทางมันก็จะมีว่าการแข่งขันงานวิ่งมาเรื่อยๆนะครับไปแล้วก็ลองไปลงงานนี้เพื่อและสร้าง สร้างกำลังใจให้ตัวเองสร้าง passion ให้ตัวเอง ครั้งแรกที่วิ่งเนี่ยไปวิ่งงานนะครับไปวิ่งสิบกิโลเมตรครั้งแรกสิ่งที่กลัวที่สุดตอนนั้นตอนนั้นก็ยังน้ำหนักไม่ได้ลงเยอะแต่ว่าเราก็วิ่งมาเยอะละ เอ่อก็ไปวิ่งสิบกิโลสิ่งที่กลัวที่สุดตอนนั้นนะฮะ คือกลัววิ่งที่สุดท้าย แล้วจะอายเขา ก็ก็เหนื่อยพอสมควรครับสิบกิโลนะสิบกิโลแรกในชีวิตได้เหรียญมาดีใจมาก ก็เป็นความสุขของสุดสัปดาห์ทุกๆอาทิตย์ นะครับเราก็เออมันก็พัฒนาร่างกายไปเรื่อยๆจากวิ่งสิบกิโลก็อยากไปวิ่งฮาล์ฟแล้ว จากวิ่งฮาล์ฟก็อยากไปวิ่งมาราธอนละ นะครับมันทำให้มันขยับเป็นบันไดไปเรื่อยๆก็ก็เลยไปลงงานมาราธอนงานแรก วันนั้นดีใจมากวิ่งจบที่สี่ชั่วโมงสี่สิบห้า ครั้งแรกนะครับครั้งแรกครั้งแรกครับก็ ก็ก็ดีใจมากวันนั้นแบบโอ้โหดีใจมากร้องไห้สองสามวันก็ได้ความรู้สึกดีๆขึ้นมานะเอนโดฟินมันจำจำตอนนั้นความสุขของการวิ่งได้ก็เลย ก็พัฒนาไปเรื่อยๆสามมาราธอนที่ประทับใจที่สุดก็คือ แน่นอนครับมาราธอนแรกในชีวิต นะครับมันมันดีใจมากเราเราจบมาราธอนได้มันเป็นอะไรมันมีความหมายในชีวิตมากนะครับมาราธอนแล้วก็มันทำให้เราส่งต่อไปได้มาราธอนถัดๆไปนะครับ ส่วนมาราธอนที่ประทับใจอีกมาราธอนคือโตเกียวมาราธอนที่ญี่ปุ่น สนามนี้เป็นสนามที่ สามารถวิ่ง qualify ไปบอสตันมาราธอนได้นะครับวันนั้นไปวิ่งที่โตเกียว ตอนสตาร์ทปล่อยตัวเราต้องคุมคุม pace เวลาเพื่อให้เวลาได้ปลายทางมันได้ตามระยะเวลาที่เราจะต้อง qualify วันนั้นท่องเลยนะครับไม่ตายไปต่อ อยู่ในหัวเลยไม่ตายไปต่อไม่ตายไปต่อเพื่อสร้างพลังงานให้กับร่างกายต่อสู้แต่ตอนนั้นเราคือเราต้องซ้อมมานะครับถ้าไม่ซ้อมมายังไงก็ไม่รอดเราซ้อมมาระดับหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นการสร้างกำลังใจให้ตัวเราเอง ที่สามก็แน่นอนเป็นสนามชิคาโกมาราธอนเพราะเป็นสนามที่ได้รับเหรียญพอนโดลิง แต่ถ้าเห็นเหรียญของพี่แล้วเจนทุกเหรียญ เพราะว่า ให้โอกาสสำหรับคนที่ได้มีโอกาส นะครับเอ่อได้สัมผัสได้อะไรได้สัมผัสตรงๆแล้วก็ได้พลังงานดีๆไป เป้าหมายของพี่ตอนนี้ปรับเปลี่ยนไปละแต่ก่อนเป็นเรื่องของถ้วยรางวัลด้วยเรื่องของเอ่อเรื่องของเหรียญเรื่องของงานต่างๆตอนนี้มันเป็นเรื่องของการส่งพลังงานดีๆให้สังคมแล้ว ทำยังไงก็ได้อยากให้คนไทยมาวิ่งเยอะๆอันนี้เป็นพลังงานที่เราให้พี่วิ่งต่อได้นะโอ้โหมันมีความสุขนะ มีความสุขแบบนึงอะแล้วเราได้ไปพูดได้ไปบรรยายเพราะมันเรื่องจริงฮะเรา เราพูดจากเรื่องจริงที่เราเกิดขึ้นอ่ะมันมันไปพูดได้ตลอดเลยว่าเนี่ยอย่างนี้นะแนะนำอย่างนี้แล้วดีขึ้นสุดท้ายเงินทองไม่สำคัญเท่าเท่าสุขภาพพี่จะบอกทุกคนตลอด